สวัสดีครับผม toetoletto ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน
สวัสดีครับผมรุจฮานาก้านะครับผม
วันนี้เรามาอยู่กันที่ 611 Shop อยู่ที่ รามอินทรา109นะ
เป็นร้านมอไซค์ครับผม
เป็นร้านมอไซค์พอดีเอารถมาให้น้องเซ็ต
เฮ้ย จะไปทำอะไรอ่ะ
เราจะเอาไปร่วมงาน
งานอะไรครับ
วันเสาร์นี้ชื่องานว่า สไลด์สล็อกอะไรวะ
เออ
สล็อกสไลด์ล็อกสไลด์สไลด์สล็อกอะไรสักอย่าง
สไลด์ สล็อกสล็อกสล็อกสแล็กนะครับ
เดี๋ยวพูดชื่องานผิดเดี๋ยวค่อยไปที่งานเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูชัดๆแล้วกันว่าชื่องานว่าอะไร
ก็คือวันนี้ เดี๋ยวเราจะมีตัวแทนนักแข่งนะครับไม่ใช่ใครนี่ครับบางโตนี่เองครับผม
ผมเองครับ เซียนครับเซียน
เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนทีมงานเอาลง
แต่เรา คือมันจะเป็นทางฝุ่นนะแล้วแบบเป็นแบบสไลด์อ่ะเหมือนที่ เหมือนแบบเขาเรียกเหมือนพวก flat track อะไรสักอย่างอ่ะประมาณนั้นอ่ะมันก็เป็นแบบสไลด์กับฝุ่นอ่ะไม่ได้ว่าโดดเนินนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นนั้น
คืองานนี้ก็คือรถอะไรก็ได้นะครับ
ใช่มันมีหลายรุ่นเลยหลายรายการ
ที่เขาบอก แล้วรถที่
เราก็ไปร่วมสนุก
พี่จะเอาไปลงแข่งคือรถอะไรครับ
รถกูเองรถที่บ้านกูเลย
มีไหน
SR
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลย
ตัวแรงกู นี่
เดี๋ยวพาไปดูอ่ะ
ครับผม SR 400ของผมครับ จัดทรงมาโดยโตโปโตกเนี่ยครับ toetoletto เนี่ยเขาเป็นคนจัดทรงเองครับทำเองครับ
จัดเองหมดเลยครับ
ใช่แต่อันนี้คือเอามาให้น้องทำตัวยึดเบอร์ข้างหน้า
อ๋อป้ายเบอร์
ใช่ เอางั้นเราแต่เราปกติรถทางฝุ่นเขาจะเน้นสูงนะแต่เราเน้นเตี้ย
อืม อืม
เราออกแนวแบบแรลลี่หน่อย
อืม
อันนี้อยู่ในช่วง ทำขายึดไอ้ป้ายเบอร์นะ
เออ
แต่อันนี้ที่เราเห็นไม่ใช่เหล็กรูธรรมดานะครับอันนี้เป็น
เหล็ก
chromoly แล้วก็เอามาตีให้มันแบนแล้วก็มาเจาะรูเพื่อไล่เบา
อ๋อ
ใช่อันนี้ช่างเขาจัดการให้
อืม
มันเป็นเหล็กเหลือๆที่เขาทำรถแข่งกันแหละก็เอามาเราใช้ chromoly เพราะเหล็ก chromoly มันเบาอ่ะปกติ
เมื่อก่อนอยู่กับศักดาทุบตึกครับ
อะไรนะครับ
เมื่อก่อนอยู่กับศักดาทุบตึกตอนนี้มาปรัชญาทุบเหล็ก
นี่ครับหลักการทำป้ายเบอร์ครับผม อะไรครับฮาเซฟ
ถาดรองขี้ครับ
จริงๆนะครับนี่ เนี่ยครับป้ายเบอร์ของ รถที่จะลงแข่งนะครับผม เป็นอะไรครับ ถาดอะไรครับ
ฮะ
ใช้ถาดอะไรครับ
สัตว์ผัดขี้แมว สายยัง ช่างนะช่างเขาบอก
เหนียวเหนียวแน่นอนงานเนี้ย
ใช่เขาบอกพี่เอาถาดขี้แมวไปก่อน
งานนี้เหนียวแน่นอน
นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า ไอช่วง shield number นี่นะฮะ
อ่าฮะ
นี่ฮะมีการยืดหยุ่นครับเพราะว่าเราดีไซน์เอาไว้สำหรับหลุดโค้งฮะ
เพราะว่าอะไรครับ
ดูทรงแล้วหลุดโค้งแน่นอน เขาลูกออกไปอย่างนี้เลยครับผม เอาไปเกี่ยวพวกนี้คือเราเอาออกครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการเกี่ยวกับป่าหญ้าข้างทาง เราก็จะปล่อยโล้นไปเลย
ก็คือบางคนไม่ติด
ไม่ติดอยู่แล้วครับผม
เพราะว่า
เดี๋ยวมันต้องลงปลักลงโคลนนอกสนามฮะ นี่เราดีไซน์กันไว้แบบนี้
ทรงเริ่มมาแล้วนะฮะทรงเริ่มมาแล้วนะฮะ
สำหรับวันนี้เรามากันที่งานแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวันก่อนพูดไปว่าเดี๋ยวจะพามางาน อะไรนะ slide lock เหรอ
Slide to unlock
อะไรนะ
Slide to unlock
Slide to Unlock ครับ อันนี้เท่านี้เราอยู่ที่งานแล้วครับนี่ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนกัน เดี๋ยวคันนี้วิ่งด้วยนะ รถไต่ตลาดอาม ธรรมดา เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันไป
เฮ้ยพี่โต เร็ว
ไหว้ครูอยู่ยังไม่ทันรำเลยไหว้ครูแป๊บนึง
กูยังไม่เตรียมตัวเหี้ยเลย
ไม่ต้องเตรียมไปเลยเร็วๆก็ไปที่เร็วๆ
ไอ้เหี้ยสมัครก็ไม่ขี่เองวะ
เอาไว้นี่เอาไว้นี่
ไอ้สัตว์ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ เร็วครับ ดูครับ toetoletto กับ mini bike ของเขา
กูไม่ได้ลงรุ่นนี้เลยจริงๆแล้ว
ไปเร็วๆ
12 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปแยกความแรงให้ที่หน้าเกตนะครับ
เดี๋ยวเขาไปแยกความแรงให้
แล้วดูครับดีโอ ล้อรถ โอ้โหสอนนะ เอาสอนเอาหน่อยเอาสอนที่เราจะได้ใช้นะครับใช้เครื่องสูบน้ำครับทำรถ นะเบอร์28ไอ้อาร์มไอ้อาร์มเอาหน่อยไอ้อาร์ม เดี๋ยววันนี้นะครับน้องอาร์มนะมาขายปลาหมึกสดด้วยนะ แล้วยางแตกไปแล้วครับนี่ครับเพดา ต้นเลยฮะต้นรถเป็นไรฮะต้น เข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้โห รถจิ๋วคนขี่ไม่จิ๋วฮะ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คือบอกมันแบบว่าเลย เหมือนว่า
ไอ้ยางแม่ง ขี่ไม่ได้เลย ไม่จบได้กูออกก่อนไม่ไหว
บ้าบอเอารถมาทำลายล้างบ้า
เป็นไง
ที่หนึ่งเบอร์71
เป็นไงบอกเพื่อนๆหน่อย
ผมจำไม่ได้
เหี้ยเอารถเหี้ยอะไรเย็ดม่อนยางไอ้เหี้ยทางโคตรเย็ดม่อนโคตรขี้โคยี่เลยไอ้สัตว์เอายางเรียบไหม
กลับบ้านแล้ว
ไม่กินฝุ่นนี่ กี้ไหนรอบนะ กลางเลย
เหี้ยโคตรฮาเลยเมื่อกี้จะลง
มาครับ
เหี้ยพวกยื้อใหญ่เลย
ตัวหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปลูก
ไม่ได้ถ้าล้มไปแล้วบอก
เดี๋ยวเหี้ยตัวอ่ะ
ไอ้เหี้ยหน้าเนื้อเละแน่ ไอ้สัตว์
น้ำกูเห็นเลยในหมวกหน้าเหวอเลย
ไอ้ม่อนตอนแรกกูคิดนะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกูลงไปลุงพี่ลุงกูเนี่ยอันดับต้องมียืนตอนนี้ไม่สนอันดับทั้งแม่เลย
ครับผมนะฮะ
เละที่เป้เลยหนาว
เอ๊ะเป็นไงเรา
สำหรับวันนี้นะครับ
เฮ้ย ถามว่าเป็นไง
อ๋อ
ไม่ได้ครับผมให้เฉพาะมินิโมโตได้เลยนะสายไหนกัน
ไอ้สัตว์ ก็ ไม่ได้ซ้อม
คืออยากรู้ เราไม่สนหรอกคือเราอยากรู้
ใช่อารมณ์เราคือจริงๆอ่ะเรามีทักษะเราขับได้แต่ว่าเราไม่ได้ซ้อมแล้วมาเจอทางที่เราไม่ได้คุ้นชิน
ในสนามนี่อีกแบบนึง
ใช่ มันเป็นทางฝุ่น
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลย control ค่อนข้างยากกว่าปกติ
เครื่องยนต์เป็นแค่เซ็ตขับได้ขับถนนแต่เจอทางนี้คุณไปไม่รอดใช่ไหม
ไม่รอดเพราะว่าหนึ่งเลยเครื่องยนต์เราเซ็ตได้ตัว เราก็ต้องเซ็ตเข้าหารถแต่เราไม่ได้ซ้อมหาเลยเราก็ลงไปขับเลย
นี่คือแล้วที่คุยกันมานี่คือแบบโอ้โห
ตอนแรกกูจะเอาอันดับ แต่ลำดับกูไม่มองแล้วไม่ล้มก็จบแล้ว
ดับเลย
ไอ้เหี้ยตอนนี้คือไม่ล้มก็จบแล้ว
ถือว่าไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ว่าถ้าครั้งหน้ามีงานแบบนี้อีกเราจะซ้อมแล้วทำให้มันดีกว่านี้
โอเค เดี๋ยวเรามาอีก
ใช่แต่วันนี้เราอาจจะต้องไปแล้วเพราะว่าเหนื่อย
บอกเลย ถึงเราไม่เก่งแต่เราไม่เข็ด
ใช่แต่เราไม่เก่งเราไม่เข็ดแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งวันนี้อาจจะไม่เห็นคุณฮานาก้าเพราะแม่งติดงานแม่งไม่มาที
โอเคฮะ
กูเลยฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวยังไงฝากพวกเพื่อนๆช่วยกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ครับเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยเพราะว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแต่ว่าจะพยายามลงบ่อยๆแล้วยังไงฝากด้วยครับ toetoletto ครับไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหนพาไปคุยพาไปชมพาไปดมได้หมดสวัสดีครับ